สวัสดีค่ะ วันนี้นิดมีสูตรน้ำพริกหนุ่มแบบมินิมอลมาฝากค่ะ ใช้ของแค่สองอย่างเท่านั้น แต่รสชาติคือแซ่บจนวางไม่ลงเลยค่ะ เริ่มจากล้างพริกให้สะอาดนะคะ วันนี้เราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ย่างหอมแดงกับพริกนะคะ พอเราได้พริกย่างแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะเปลือกให้หมดเลยค่ะ เวลาในพริกคือหอมสุดๆไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะเอาพริกกับหอมแดงนะคะ ลงไปในครก ปรุงรสด้วยเกลือเท่านั้น แล้วเราก็จะโขลกรวมกันค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำพริกหนุ่มสองอย่างที่หอมอร่อย ทานคู่กับแคบหมู หรือผักลวกก็แซ่บสะใจ ใครชอบความง่ายแต่รสเด็ดลองทำดูเลยค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ